มัดรวม รู้ทำไม
รู้ทำไม
นิเกะโทฟสมาชิกน้องใหม่แห่งทีม Unlimited ในฉากไคลแม็กซ์ของอีเวนต์ Alone Survival นั้น หากเราสังเกตกันดีๆแล้วก็ เฮ้ย นั่นมัน Among Us เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ได้เหรอวะ โทฟนิเกะสาวเจ้าแห่งการเอาตัวรอดบนพื้นผิว ตัวเธอนั้นมีทักษะในการเอาตัวรอดระดับสูงที่ได้รับมาจากการนั่งดูรายการแบกิวซ้ำไปซ้ำมา แต่ถึงความรู้เธอจะแน่นตับ แต่เจ้าตัวกลับเด๋อสุดๆ แค่จุดไฟก็ยังเงงงะและถึงแม้จะมีแบกิวเป็นไอดอลแต่นางดันหลอนกลัวหนอนขึ้นสมอง นี่เองจะไปเอาตัวรอดได้จริงๆ ใช่ไหมวะเนี่ย Unlimited ทีมกู้ภัยในแดนเหนือ หน่วยช่วยเหลือที่คอยเก็บกู้และนำทางเหล่านิเกะที่หลงทางในดินแดนอันหนาวเหน็บ แต่ถึงแม้ว่าทีมจะใช้ชื่อว่า Unlimited ก็ตาม แต่ในทีมกลับมีสมาชิกที่เป็นตัวละคร Limited อยู่ด้วย ซึ่งตัวละครนั้นก็คือ น้องเนเว่ยอดนักแกะรอยผู้ชื่นชอบหมี ใครก็ตามที่เพิ่งมาเล่นและอยากได้น้องก็ภาวนาให้เกมเอามาแจกกันอีกรอบเอาเด้อ ชุด bodysuit ของสมาชิกทีม Unlimited นั้นสามารถปรับอุณหภูมิความร้อนเพื่อช่วยให้พวกเธอสามารถปฏิบัติภารกิจบนพื้นที่หนาวเหน็บได้ ยกเว้นก็เพียงชุดของน้องอลิส ที่ชุดของเธอนั้นเป็นระบบทำความเย็นเพื่อช่วยลดอุณหภูมิร่างกาย เพราะว่าร่างกายของน้องนั้นมีความร้อนสุดๆไปเลยนั่นเอง นากะแม่สาวผิวเข้มจากสถาบันมิสซิลิสเธอนั้นชื่นชอบนิเกะจากทีม Unlimited เป็นอย่างมาก ถ้าสังเกตจากโบผูกผมของเธอนั้นก็จะมีสัญลักษณ์ของทีม Unlimited อยู่ด้วย เรียกว่าเธอนั้นมีทีมนี้เป็นไอดอลเลยก็ว่าได้ แถมโบผูกผมอันนี้เธอเป็นคนทำขึ้นมาเองด้วยนะ เทีย เธอนั้นชอบพวกสัตว์เลื้อยคลานที่มีเกล็ดจำพวกกิ้งก่าหรือจระเข้เอามากๆ แต่ในบรรดาสัตว์ที่น้องชอบและอยากได้มาเลี้ยงมากที่สุดก็คือ มังกร เรียกว่าน้องนั้นเชื่อสุดใจว่ามันมีมังกรตัวเป็นๆบินอยู่บนพื้นผิว เอ๊ะมันก็มีจริงๆนี่หว่า หมาเชียน่าคุณครูสุดเคร่งขรึม ผู้เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนแห่งสถาบันมิสซิลิสแต่ภายใต้ความเข้มงวดนั้นเธอกลับแอบซ่อนความบ้องแบวอยู่ เธอนั้นทั้งชอบแฟชั่นฟรุ้งฟริ้งและของน่ารักน่ารักรวมถึงตุ๊กตานุ่มนิ่มและพวกขนมหวานอินเทรนด์สุดๆแต่เจ้าตัวก็ต้องรักษาภาพลักษณ์เอาไว้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะอยากได้สุดๆก็ตามแหมเป็นครูนี่ยากลำบากจริงๆเลยนะ <laughs> หนูไรยายเด็กโคงจากสถาบันมิสซิลิสน้องเป็นนิเกะตัวเดียวในเกมที่ไม่ต้องนั่งหลบในบังเกอร์เพราะน้องเตี้ย แต่เห็นสภาพอย่างกับเด็กอนุบาลแบบนี้ แต่จริงๆแล้วน้องอยู่ม.6 แล้วนะ แถมเจ้าตัวยังติดนิสัยชอบเบ่งใส่รุ่นน้องและยังบังคับไถของกินจากเพนกวินเป็นประจำอีกและเวลาที่น้องทำอะไรผิดนั้นก็ชอบงัดเอา skill บีบน้ำตาและอาศัยความน่ารักหนีรอดไปได้เสมออีกนี่มันอะไรกันวะเนี่ยไอเด็กนี่มันตัวอันตรายชัดๆนารู้เราโดนเพนกวินที่หนูไรมักจะพกไปไหนมาไหนด้วยตลอดพวกมันนั้นมักจะถูกหนูไรใช้งานเยี่ยงทาสอยู่เสมอทั้งต้องช่วยหนูไรทำการบ้านถูกใช้ให้ทำความสะอาดห้องแถมยังต้องเป็นโล่ศีลธรรมอีกสุดท้ายก็ถูกใช้ให้กลายเป็นตู้เก็บขนมเคลื่อนที่ เฮ้ยนี่มันแรงงานทาสชัดๆโรซันน่าสมาชิกทีม Underworld Queen หัวหน้าแก๊งเฮโดเนียมาเฟียที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกใต้ดินแต่ถึงโปรไฟล์นางจะน่ากลัวแต่ตัวนางจริงๆเป็นคนรักเด็กนะต่อให้โดนเด็กมากวนตีนแต่เจ๊แกก็ยังยิ้มได้แต่เวรกรรมรอยยิ้มจากใจของเธอมันทำเอาเด็กกลัวซะงั้นเฮ้ย โอ้ยออกจะเป็นมิตรโมรันหนึ่งในนิเกะผู้ทรงอำนาจแห่งโลกใต้ดินซึ่งเมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้วโมรันนั้นค่อนข้างจะเด๋อและหัวช้าเข้าขั้นสุดเรียกได้ว่าเธอซื่อเกินไปจนเวลามีงานมักจะโดนเพื่อนเทอยู่เป็นประจำและด้วยความซื่อของโมรันนั้นเธอจึงให้ค่าเรื่องความภักดีสุดหัวใจ เวลาที่เชื่อใจใครแล้วเธอมักจะเชื่อแบบ 100% และถ้าเกิดดันไปทรยศเธอแล้วล่ะก็เธอก็พร้อมจะเอาคืนแบบ 100% เหมือนกันเฮ้ยอย่าไปทำน้องเด๋อโกรธนะ ใน skin ราตรีรอบเร้นหรือชุดปฏิบัติการลับของซากุระนั้นหากเรากดที่ skin ของเธอเธอจะใช้คาถาอัญเชิญกบหน่อยออกมาแต่ในบางครั้งถ้าหากเราดวงดีแล้วก็น้องจะอัญเชิญเป็นกบยักษ์ขึ้นมาแทนซึ่งนั่นก็เป็น reference มาจากอนิเมะเรื่องนารุโตะนั่นเองเฮ้ยคิริสมาชิกใหม่ของหน่วย ACPU เธอนั้นมีสายตาที่แย่มากๆถึงขนาดเคยมองโพลี่เป็นหมาอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าสายตาของเธอนั้นแย่ขนาดที่ว่าเคยมองกล่องข้าวเป็นแรปเจอร์มาแล้วและในท่า reload กระสุนของน้องนั้นจะเห็นว่านางหาช่องใส่กระสุนไม่เจอจนต้องเพ่งอยู่สักพักเลยทีเดียวและทำไมไม่หาแว่นมาใส่วะเฮ้ย โพลี่น้องตำรวจนุ่มฟูแห่ง ACPU เธอนั้นมีประสาทรับรู้กลิ่นค่อนข้างไวเวลาไม่พอใจอะไรก็ชอบขู่แง่งๆแถมบางครั้งยังมีอาการเดินสองขาไม่คล่องจนต้องล้มไปเข่าแตกอยู่บ่อยๆโดยอาการเหล่านี้ก็มาจากระหว่างที่น้องเข้ากระบวนการเปลี่ยนเป็นนิเกะมันดันมียีนหมาหลุดเข้าไปปนเปื้อนนี่สิเฮ้ย คิเมล่า มิรันดาเจ้าหน้าที่ ACPU มากความสามารถที่ขนาดเด็กหลงทางยังต้องช่วยพาเธอเดินกลับสถานีหรือแม้แต่สถานที่ที่รถไม่ค่อยมีอย่างในอาร์คเธอยังสามารถโบกจนรถติดได้แต่ว่าแท้จริงแล้วเธอนั้นมาจากหน่วยสืบราชการลับที่แฝงตัวมาเพื่อตรวจสอบองค์กรแต่เจ้าตัวดันแฝงตัวเนียนเกินไปจนลืมว่าตัวเองมาทำอะไรซะงั้นโอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยปวดหัว ลาพลาสหัวหน้าทีมเมติสฮีโร่สาวผู้ประกาศก้าวจะทำลายความชั่วร้ายให้หมดไป และความชั่วร้ายนั้นหาใช่สิ่งอื่นใด มันก็คือหน้าต่างนั่นเอง ไม่รู้ไปโกรธกันมาแต่ชาติปางไหนเห็นทีไรต้องทำลายทุกที หน้าต่างนี่แหละคือศัตรูของมวลมนุษยชาติละโอ้ยปวดหัว เด็กๆในร่าง maid จอมวายร้ายเธอนั้นหวังจะมาเปลี่ยนวันวาเลนไทน์ให้กลายเป็นวายร้ายไทม์ด้วยการร่ายคำสาปให้อาหารทุกจานอร่อยขึ้นเพื่อที่เวลาทุกคนกินเข้าไปจะได้อร่อยจนหยุดกินไม่ได้และติดใจจนกลับมาอีกครั้งยังไงล่ะโอ้ยชั่วร้ายจริงๆ เดรกใน skin วายร้ายนักซิ่งของเธอนั้นในแอนิเมชัน burst skill ของนางจะเห็นว่านางซิ่งรถอย่างเมามันแต่ว่านั่นน่ะมันก็เป็นแค่เรื่องในจินตนาการของเธอเฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้วนางขี่รถไม่เป็นนั่นเอง ทีมเมติสทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของมิสซิลิสพวกเธอนั้นมีธีมเป็นฮีโร่สวมหน้ากากโดยเมื่อเข้าสู่โหมดต่อสู้พวกเธอก็จะสวมหน้ากากนั่นเองยกเว้นก็เพียงแม็กเวล แต่จริงๆแล้วเธอนั้นเองก็มีโหมดสวมหน้ากากเหมือนกันนะแต่ว่าดันเป็น skin ต้องเติมเนี่ยสิแถมยังไม่มีแอนิเมชันสวมหน้ากากเหมือนคนอื่นเขาด้วยอะไรวะเนี่ย skin ของยายลิเตอร์นั้นได้แรงบันดาลใจมาจากซิงเกิลของอุยมามาที่เป็นไวรัลไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้แถมยายนั้นยังพกไอ้เครื่องส่งสัญญาณกันพวกโรคจิตมาด้วยใครเห็นยายน่ารักและอยากอุ้มยายระวังโดนตำรวจอุ้มนะ ยายลิเตอร์นั้นชอบพูดจาเหมือนยายแก่เตรียมไปหวันตลอดเวลาเป็นเพราะว่าในอดีตผู้บัญชาการของยายนั้นถึงแม้จะเป็นคนดีมากแต่พอตายไปก็ไม่เหลืออะไรทิ้งไว้เลยจนสุดท้ายก็โดนโยนขี้ถูกใส่ร้ายสารพัดแถมยายก็ช่วยแก้ต่างให้ไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานอะไรอีกหลังจากนั้นยายเลยตั้งใจจะสร้างผลงานไว้ให้โลกจดจำเพื่อที่เวลายายตายไปผู้คนทั้งหลายจะได้ไม่ลืมยายนั่นเองเฮ้ยเศร้าแท้เซนตี้ศิษย์เอกของยายลิเตอร์เธอนั้นเคารพรักในตัวรุ่นพี่อย่างลิเตอร์เป็นอย่างมากแม้ว่าการสั่งสอนของยายนั้นจะหนักหนาแค่ไหนเธอก็บ่ยั่นทั้งการฟังยายบ่นตลอด 14 ชั่วโมงเพื่อฝึกความอดทนฝึกเป็นคนไม่เลือกกินโดยการมองโบกินอาหารที่หรูกว่าและฝึกลับสมองประลองปัญญาโดยการแก้รหัสปริศนาที่ลิเตอร์ส่งมาให้ รวมถึงการฝึกแก้ปัญหาโดยการออกไปรับหน้าซูเอิญแต่เดี๋ยวนะเฮ้ยฟังมานี่เองโดนยายแกล้งนี่หว่าเซนตี้ อีเวนต์ New Year New Sword ใน Challenge Mode นั้นไม่รู้ว่าทีมงานตั้งใจเอาฮาหรือเปล่าถึงได้เลือกเจ้าบอส Harvester มาซึ่งชื่อของ Harvester นั้นถ้าแปลแบบตรงๆโง่ๆเลยมันคือรถไถ ซึ่งกระดันเข้ากับตัวเอกของอีเวนต์อย่างลำยองเกษตรกรที่แข็งแกร่งที่สุดบนพื้นผิวแล้วไงมันดูกลายเป็นอีเวนต์การเกษตรไปแล้ววะเนี่ย เรดฮูดถ้าหากเรากดที่ตัวเธอนั้น เธอจะเขวี้ยงเสื้อโค้ทของตัวเองทิ้งไป หลังจากนั้นมันก็จะลอยกลับมาแบบงงๆ หรือว่าจริงๆ แล้วมันอาจจะปลิวไปโดนหัวเพื่อนเธอสักคน จากนั้นก็ถูกขว้างกลับมาด้วยความเร็วสูงเพราะทนความโสโครกไม่ไหวก็ได้ ก็เพราะว่าใหญ่เรดฮูดนั้นมันไม่ซักเสื้อผ้า แถมยังใส่ซ้ำไปซ้ำมาเป็นอาทิตย์อีกด้วย โสโครกจริงๆ แอนเดอร์ ผู้การในตำนานนั้นค่อนข้างจะติดนิสัยขี้อำชอบหลอกชาวบ้านว่าพวกรุ่นแฟรี่เทลนั้นเป็นลูกลับๆของตัวเอง และดันมีหนึ่งคนที่เชื่อสนิทใจนั่นก็คือยายสกาเลตแถมเจ้าตัวดันพูดเป็นตุเป็นตะว่าเรดฮูดนั้นหน้าตาเหมือนกับผู้การสุดๆนี่เองเอาอะไรมามองวะ ไปตรวจสายตาหน่อยไป โดโรโดโรสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่วางแผนจะทำลายอาร์คและแพร่เชื้อใส่นิเกะคนอื่นที่นางสัมผัส เป็นมีมใน community ที่ได้เริ่มต้นมาจากช่องมุซันโปร และถูกเอามาใช้ยำกันอย่างสนุกสนานใน community ต่างๆ แต่ตัวมันนั้นก็เป็นแค่มีมเท่านั้น ดังนั้นฮะ อะไรนะ โดโรโดโรไปโผล่อยู่งาน official อินโด แบบนั้นก็แสดงว่ามันมีอยู่จริงกันดิแม่ เอาเด็กกับแมวไปซ่อนเร็วแม่